ในบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทย พ.ศ. 2566 จำนวน 500 ราย พบสสหน้าใหม่ที่มีความสัมพันธ์โยงใยเครือญาติหลายราย ทั้งพ่อลูก แม่ลูก พี่น้อง หรือลูกหลานนักการเมืองท้องถิ่น แต่ถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วจะพบ2คู่ 4 คน ซึ่งล้วนแต่เป็นสสป้ายแดงจากค่ายเพื่อไทย และมาจากอาณาจักรการเมืองของกำนันป้อวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลผู้กว้างขวางดินแดนที่ราบสูง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลขุนทหารนั่นเอง คู่แรกสจ.ต๋องพรเทพสิริโรจนกุลกับฟลุกปิยนุชยินดีสุข โดยสจ.ต๋องพรเทพสสโคราชเขต 16 เป็นหลานของกำนันป้อวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล โดยพรเทพจบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยรังสิตปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นประธานกรรมการบริษัทเอี่ยมพัฒนาสตาร์ทจำกัด บริษัทเอี่ยมธงชัยอุตสาหกรรมจำกัด บริษัทเอี่ยมธงชัยเทรดดิ้งจำกัด และเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การส่วนจังหวัดนครราชสีมา ส่วนภรรยาของสจ.ต๋องคือฟลุกปิยนุชยินดีสุขสสนครราชสีมาเขต 7 ประทายโนนแดงเมืองยางและลำทะเมนชัย จากค่ายเพื่อไทยได้ 50,000 กว่าคะแนนชนะคู่แข่งอย่างพรรคพลังประชารัฐและพรรคก้าวไกล เธอจบปริญญาตรีคณะวิทยาลัยนานาชาติสาขา Global Business มหาวิทยาลัยขอนแก่น อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา อดีตที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา อดีตกรรมการผู้จัดการบริษัทฟ้าสางวูดชิปจำกัด คนที่สองคือหนุ่มป๊อปนายนิกรสมกลางกับสุดาวันหวังสุภกิจโกศลโดยนายนิกรสสนครราชสีมาเขต 8 อดีตเลขานายกอบจ.นครราชสีมา และเป็นลูกชายนายสมศักดิ์สมกลาง อดีตสสพรรคไทยรักไทย มีภูมิลำเนาอยู่ในชุมชนพรหมทัตตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นลูกหลานคนพิมาย ได้ลงสมัครสสเป็นครั้งแรก และได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บ้านเกิดตัวเองเป็นอย่างดีจนชนะเลือกตั้งด้วยเสียง 18,075 คะแนน ส่วนสุดาวันหวังสุภกิจโกศล สสบัญชีรายชื่อลำดับ 21 ค่ายเพื่อไทย นักธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรรายใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมา นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ผ่านประสบการณ์บริหารงานในภาคเอกชนระดับประเทศ เป็นลูกสาวคนโตของกำนันป้อนายวีรศักดิ์และนางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกอบจ.นครราชสีมา โดยสุดาวรรณเธอจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัด อย่างไรก็ตามในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยมีสามีภรรยาที่เคยเล่นการเมืองเป็นสสทั้งคู่แต่ต่างวาระต่างเวลากันอย่างเช่นสมศักดิ์เทพสุทินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ 11 ค่ายเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ช่วงหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีแต่ยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยการจัดตั้งกลุ่มมัชฌิมาและส่งภรรยาอย่างเจ๊เป้าอนงวรรณเทพสุทินไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีคู่สามีภรรยาที่เล่นการเมืองทั้งคู่อีกเช่นคู่ของสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 26 กับเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอดีตสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยประธานสสภาคเหนือพรรคเพื่อไทย หรือจะเป็นคู่ของสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงช่วงถูกตัดสิทธิทางการเมืองส่งภรรยาพลโทหญิงพูนภิรมย์ลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน อย่างไรก็ดีตามตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วมีเพียงข้อห้ามบุพการีคู่สมรสหรือบุตรของสวลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแต่ไม่มีข้อกำหนดใดที่ห้ามไม่ให้สสเป็นสามีภรรยากันนั่นเอง